เอ้ยเอ้ยอยู่ไหนอะ
เชี่ย กูว่าครับคบเพลิงก่อน
ช่วยกูด้วย
คบเพลิงนี่อยู่
กู
เอ้ยอยู่ไหน
ไหนวะ
มีอีกสองตัวให้เจอเจอ
คบเพลิงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
นั่นดิ
อยู่ข้างหลังกูเต็มเลย
อ้อ
คบเพลิงกันนะ
ไม่
ไหนวะ
คนป่า
<laughs>
คน ใครพามาอีกวะไอ้เหี้ยไอ้สองตัวลี
เฮ้ยทำไมหน้าจอกู
ตัวมีสองตัวมีสองตัว
โดนปืนเนี่ย
ฮ่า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  เอ้ยมันมาเอาเพื่อนมันมันมาเอาเพื่อนมันมาเอาเพื่อน
เฮ้ยมันกินมันกินมัน
เออ สะบัดเลยกูตีแบบสะบัด
มาดิมาดิ
ตีแบบสะบัด
มาดิแตกหนึ่งโอ้ยกูหนาวอ่ะเพื่อนกูหนาว ทำไมกูตัวแข็งวะ
อุ้ยใคร ใครจ๊อกไอ้สัตว์
เพื่อนกูตัวแข็งอ่ะเป็นไรวะ
ไปนอน
ฝนตก
อ๋อน้ำน้ำน้ำกูจะหมดตัวแล้วเพื่อน
เหี้ยหัวแม่งหลุดน่ากลัวไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้ใครทำหน้าที่ชำแหละศพนี้เหี้ย
กินกิน
ดูดิดูดิ
กูไม่ไหววะ
กินต่อกูเองกูเอง
ดูดิ
อ๋อเราต้องหาที่คราฟน้ำด่วนเลยเพื่อนนะเราจะหิวน้ำตายกันอีกแล้ว
ก็เต่าไอเอิร์ธไงกระดองเต่าไอเอิร์ธอ่ะค้ากับไม้อ่ะ ได้ได้ได้ที่ได้ที่รองน้ำน้ำฝนเนี่ยกำลังมาเลยเนี่ย
กระดองเต่า
ไอเอิร์ธมันต้องคานะ
โอ้โอ้
วางแผนดิกูจะได้วางใส่
โอ้ร้อนร้อน
มึงตั้งแผนไปดิ
ร้อน
ไม่ มันมันอยู่ในมันอยู่ในสมุดคราฟใช่ปะ
คนไฟลุก ไฟลุกอีกแล้วกูเป็นคนไฟลุกอีกแล้ว
เออมัน
อันไหนคือหิววะ
ทำ ทำไมในสมุดคราฟกูไม่เห็นเลยวะ
ไม่หนาวอ่ะเพื่อนหนาวหนาวมาก
อ๋อนี่ไงเนี่ยเอิร์ธเห็นแล้วเอิร์ธ
ก็มากองไฟดิมากองไฟดิ
เอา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 ไว้ตรงตรงไฟแล้วกันนะเดี๋ยวจะได้เปิด
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โซ
คราฟ
เอ้
เอิร์ธวางนะเอิร์ธ เนี่ยตรงนี้
โซเอ้
เนี่ยเอิร์ธกระดอเต่าเอ้ยกระดองกระดอเต่าเอิร์ธ
กูกำลังโซอย่างอร่อยอร่อย เรียบร้อย
ขาดไม้เล็กอีกแล้ว
สวย
นี่ทำอะไรอ่ะ
โอเค
น้ำ
กระดอเต่าทำอะไรอ่ะ
รอกินน้ำ
อ๋อ
มีมีอีกสักอันไหมกระดองเต่า
ลองน้ำลองน้ำลองน้ำ
มึงก็ไปหาเต่าตีเอา
เคมันแขนขาดได้
เฮ้ยทำไมทำแหลก
คนไฟลุกคนไฟลุกคนไฟลุก
อี
เฮ้ยเอ้ยมึงนับมาดีมีกี่คนอ่ะไม่ใช่มีคน
อี
โอ้ไอ้ตาหน้ามืดใครตบหัวกูวะหน้ามืดเลยอะ
เกินนะเนี่ย
เอ
<laughs>
อาจไม่ใช่มีคนมาเจอแก
มีห้าคนแล้วมีห้าคน
หน้ากูมืดเลยอะ
ห้าสหายคล้ายจะเป็น
ไอ้ฝ้าไอ้ไอ้คบเพลิงมันคราฟไงวะ
ห้าส
ไอ้เหี้ยหน้ากูมืดเลย
เอากดกดกดไอนะแล้วก็เอาไม้กับผ้ามาอย่างละอัน
จะแม่กูไม่มีอะไรเลย
กูจะคราฟกูจะเปิดวอล
เฮ้ยกูมีฟันอ่ะฟันทำอะไรได้บ้างวะ
ฟันคืออะไรวะ
ฟันไอ้นั่นอะ อะไรวะ <coughs> คนป่า อ๋อคือแม่งถ้าในกระเป๋ามันคราฟเหมือนแบบ Minecraft เลยวะแม่งไม่บอกเลยว่าแบบคราฟไง อ้าวไอ้เหี้ยกูคุยคนเดียวเนี่ย
มันจะมีสูตรในบีปะ
ใช่ใช่นั่น
อ๋อใช่เหรอ
มันจะมีสูตรในบีปะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้อะ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ ต้องเดา
โอ้โหเย็ดเท่
เงี้ย ไปแล้วโดนอุ้มอีกอะ
เฮ้ยสว่างแล้วเว้ย
เดาสูตรเอาอะ
ไอ้ไปไปตัดไม้ตัด
แล้วทำไมเหลือแต่กระดูกวะ
ตัดไม้อยู่แล้วเพื่อเรา
แล้วทำไมกูไม่ได้แดกเลยอะ
เออฮ่าฮ่าหน้ามืดอีกอะ
เฮ้ยนี่ไงกูเจอแล้วที่กูต้องการ
อะไรวะเฮ้ยเนี่ยเวลาเนี้ยแหละไปตัดไม้เพื่อน
นี่อะไรเสาคนป่า
เออแป๊บดิน้ำกูกำลังจะหมดตัวแล้วหน้ากูก็เปื้อนเลือด
อ๋อแล้วรถแล้วมันมันมีรถ มันมีรถสองคัน
ไม่รู้
เนี่ย
โกย
เออ
โกยกันอย่างเดียว
เอ้า
อันนั้นอันนั้นรถกูเอง
มันมีรถสองคันด้วยเหรอวะ
อันนั้นรถกูเอง
นี่ก็รู้กูรู้ก็กูรู้ก็ว่าโกยกันอย่างเดียวไว้ตอนมา
ไอ้สัตว์ขาไอ้เหี้ยกูโดนคนป่ากูสาวกลับมาให้คันหนึ่งนะเว้ยยันแม่
ก็รู้ ไอ้เหี้ยไอ้เฟิร์สอะ
เฮ้ยมี
นี่
ไอ้เหี้ยบีโดนแย่ง
เฮ้ยมีมีอยู่ไอ้ฝ้าซ้ายมือมึงอะฝ้า
มีมีคนป่าอีก
ฝ้าซ้ายมือมึงอะ
นี่ไงนี่ไง
แล้วเพื่อน มีคนป่าอยู่ข้างขวา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขอขอ
มีเห็นนะ
ยังไง
ขอขอ
ซาตาซาตาซาตาอีกแล้ว
ขอขอขอ
เฮ้ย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 คนป่ามาอีกแล้ว
อาจจะเป็นลมอีกแล้ว
มึงตัดไม้กูดิ
ขอขอขอ
เออเออหน้ากูมืดเพื่อนอย่าใกล้ๆกูได้ไหมหน้ากูมืดอีกแล้ว
เออเออเออ
หน้ากูมืดอีกแล้วเพื่อน
กูขอกูขอขอคนป่าขอคนป่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เออ
คนป่าอยู่ไหนคนป่าอยู่ไหน
แปะ
อยู่นี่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 เอาดิซัดดิ
แปะ แปะ แปะ
อย่ายืนใกล้กันอย่ายืน ใกล้กันนะ
เหี้ยมันมัน
ตัดไม้ดีกว่ากู
แปะแปะ
อันนี้มันต้องเราต้องเล่นยังไงวะถึงจบภารกิจจบเรื่องอะ
เจอจิมมี่
แค่นั้น
มันต้องมันต้องลงหลุมป่าวะ
มัน
มุดไปเรื่อยเลยแหละ
ลงหลุมไหน
ก็มุดไปแบบเหมือนแบบที่มีที่ทดลองที่อะไรมันไม่รู้เหี้ย
อ๋อ
ใช่กู
แม่แล้วแบบยิ่งน่ากลัวเลยอ่ะ
นี่ ไม่เห็นเป็นไรเลยเฮียแล้วก็แบบ survival แม่งอยู่อย่างเงี้ยแหละ
แต่บอสไม่น่ากลัวชิบหายเลยเหี้ย
มีบอสด้วยเหรอเกมนี้
เออเออดู
เออแม่งหลอนนะมันไม่รู้ว่ามันดูแบบใหญ่แยงอะใช่
มีมี
ไม่ชอบเลย
โอ้โห น่าจะไม่ตกใจแหละมั้งมีตั้งห้าคนกระจายความตกใจ
ไม่แน่หรอกไอ้เหี้ย
กระจายความตกใจ
กระจายความตกใจ มันมันเขียนได้กี่อันน้อยมิน
เห็นแล้ววะเพื่อน
ไม้อะไม้ได้กี่อัน
สิบเอ็ดอันสิบสิบเอ็ดอันมั้งถ้าไม่ผิด
อ๋อโอเค
ในรถอ่ะนะ
เออ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยต้าทำไมมึงชอบทำ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ๋อ
อะไรของไอ้บิ๊กวะ
ครบยัง ในกูกำลังตัดอันท้ายอ่ะ มึงบอกกูห้ามเข้าใกล้มึงเข้าใกล้กู
<laughs>
เดี๋ยวก็แตก
เฮ้ยตัวนี้มันกินได้วะ
เฮ้ยเหี้ย
เฟิร์สทางมึงอ่ะเฟิร์ส
เดี๋ยวเดี๋ยวกู หัวสั่นแบบเหี้ยใต้ เหี้ยตามันหัวสั่นเลย <laughs> หน้าสั่นเลย
เอ้าได้อันเดียวเองเหรอ
นี่
วางได้อีกวะ
อ๋อมีนมีนกูโดนอะไรวะเพื่อนเอาเอาเป็นลมเลย
ได้ได้เอ้าเฟิร์สมันเป็นลมอ่ะ
อ๋อกูหิวน้ำเพื่อนแบกกูกลับบ้านหน่อยดิ
ช่วยไงอ่ะ อ๋อ กูกดกูช่วยมึงอยู่
โอ้โหกูได้ทำการรีไวล์สินะเอ้าเอ้าคือกูตายแล้วน้ำกูกลับมาเต็มเลยอ๋อก็กูไม่ต้อง
ไอเอิร์ธไอเฟิร์สมึงเก็บไม้ที่หล่นไปด้วยดิยกไปอันสองอัน
ป้าลองไป
แขะเต็ม
ไม้
รับดิป้า
บ้านเลย
ล้ม
เอาไว้ทำอะไรดีวะ
อ๋อ ใบไม้นี่เอาจากไหนวะใบไม้ อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงต้นไม้เล็ก
ต้นไม้เล็กก็
ก็ต้นไม้เล็กไง
ป้ามัน ป้ามันเต็มแล้ว
ก็ต้นไม้เล็กไง มันเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ตัวนี้
อ๋อ นี่
บ้านเราเสร็จยังวะ
เดี๋ยวมาเอาแป๊บนึงตัดตัด
นี่ ได้ละ
ตัดไม้เล็กก่อนตัดไม้เล็กก่อนต้า
มาแล้วเพื่อน อืมภาพแม่งสวยดีว่ะเฮีย Frame rate เกมนี้แม่งเยอะดีว่ะเฮียร้อยหนึ่งเลย
สวยดิไอ้เหี้ย เครื่องกูร้อนเครื่องกูอุ่น
frame rate ร้อยหนึ่งเลยเฮีย
เยสคอมใหม่ไง
เออ
อ้าวแขนหาย
ป๊าบนี่ยัดใส่บ้านครับ
โอ้โหอาหารเต็มไปหมดกูบอกเลย
เอ้ยปกตินี่มันคลิกอะไรวางวะอ๋อ E
ยังไม่ครบอีกเหรอไอสัตว์เฟิร์สไปไปต่อ
ตาเก็บไม้ดิไม้เล็กอะ
โอ้เพื่อนมันมันมีกี่อันมึงดูดิแป๊บขอดูก่อน
เต็มแล้วเต็มแล้ว
โอ้แปดสิบอันมีนตัดกันทั้งวันอะ
เฮ้ย ไอ
แต่แล้วก็ไปแต่แล้วก็ไปไอ้ตาตัดไม้รอเลยเดี๋ยวกูมาเก็บ
นี่
โอ้โหเหี้ยไม่เกิน
ไปดิมีน
แป๊บนึงไอ้รูปไตนี่คือกินข้าวใช่ปะ
ใช่ใช่
มันไตหรือกระเพาะวะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ใช่
โลโล
รูปตายคือกินข้าว
มันคือกระเพาะอาหารหรือเปล่า
เออ
เออยังไม่เออไม่ไม่
ตอนแรกก็ตอนแรกอะไรนะ
<laughs> รูปไตปอดปอด
ไปตอนแรกตอนแรกน้ำตอน
ตอนตอนแรกปอดกัน
ไปเรื่อยไอ้เหี้ย
<laughs> สรุปอ๋อเออใช่กระเพาะอาหาร
รูปน้ำมันคือหยดน้ำใช่ไหม
มึงได้เรียนกันจริงมั้วะ
<laughs>
เฮ้ยในตู้คอนเทนเนอร์มีของอยู่เนี่ย
มีนมีนตัดตัดต่อมีน
มาแล้วเพื่อน
มีของไปคราฟระเบิด
ใช่เหรอ
โอ้โห
เอ็กซ์คซีฟอะ
เชี่ย
ไอ้เหี้ยเฟิร์สมึงแม่ง
อะไร
ไอ้สัตว์รถมึงเอาไว้ไกล เฮ้ยไอ้เหี้ยรถตีลังกา เอาเฟิร์สรถคว่ำว่ะ
อ๋อ
นี่ Molotov หนึ่งอัน
ทำไงอะ
ทำใจฮะ
รถคว่ำทำไงอะฟ้า
ใช้ได้ใช้
ลดความ
ใช้ไม่ได้แล้วอะเออ
<laughs> ใช้ได้เกียวดิ
โตเกียว โตเกียวดิฟโตเกียวดิ
ใช้
ใช้ไม่ได้แล้วอะเฟิร์ส
ใช้ได้เกียวดิ
เพราะว่า
เพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่า
อ้าว อ้าวใช่มีนใช้ไม่ได้ละ
จะเป็นพระราชโยก็ได้นะเลย
<laughs> ครับใหม่ดีกว่ามีน
อ๋อ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฟิร์สได้แล้ว
ทำไงอะ
ได้แล้วได้แล้วนี่ไง
กูกำลังแว้นไปตารอแป๊บ
หิวน้ำอ่ะ
อ๋อ นี่อ๋อมันมันตัดตอไม้ได้ด้วยมีน
กินไงวะ
ตัดต่อไม้แล้ววะ
อ๋อตัดตอไม้ได้แต่ไม่ได้ไม้ ไม่ตัดแม่งก็ได้
เออมึงจะตัดทำไมเหี้ยเลย เออเฟิร์สมึงตัดไปแต่กูไล่เก็บเอาไอ้เหี้ย
เออนั่งคลิกเมาส์อยู่ กูว่ากูน่าจะแบบ
เดี๋ยว
น่าจะมีกล้ามเนื้อที่นิ้วแล้ววะหลังจากที่ได้เล่นคอมใหม่มาเป็นเวลาเกือบเดือน
อุ้ยไอ้เหี้ยต้นไม้แม่ง
โหต้นไม้ใหญ่ด้วย
อะไรของพี่วะ
เชี่ย ตัดไม่เข้าเลย
อ๋อ กด ผิดกดผิด เออกด C กด E เฉยเลย
เยี่ย เยี่ย
มันย่างตัวกินได้ปะ
ได้เอาจริงๆมันเอ้ยเอาจริงๆอ่ะถ้าสมมติเราเราแบกคนป่าทั้งตัวแล้วไปย่างมันจะเป็นยังไงวะ
ได้ ก็กินทั้งตัวกินคนเดียวไง
ใช่เหรอแล้วก็ดี
เต
ไม่รู้อ่ะ
อิ่มดี
าเตามันย่างไม่ได้นะเตาเตามันย่างไม่ได้
ตัวนะ
เหี้ย
เออเอออันนั้นเนี่ยมันมันต้องเป็นอันใหญ่ๆหน่อย
ไอ้เฟิร์ส เต็มแล้วเฟิร์สอุ้ยเหี้ยตัว
แค่อันนั้นมันยังย่าง
เหี้ย
เหี้ยไอ้สัตว์
ย่างไม่ได้
<laughs>
เอาวิ่งวิ่งเฟิร์สเต็มแล้วเขียนไหม
เออไม่เออกูเข็นเอง กูหิวน้ำอีกแล้ว
เออกูจะตายแล้วเนี่ย
เอ้ยกูยังไม่หิวนี่หว่าเหลือครึ่งหนึ่ง
โอ้โหวิ่งกับกระโดดไม่งหิวโคตรไวเลย